ผู้หญิงแบบเธอนะ ชาตินี้ทั้งชาติแม้แต่ขาอ่อนของฉันวายุเธอก็ไม่มีวันได้เห็นหรอกนะนี่จำไว้ ตามมานะอีดุน
ข้างล่างเปียกอะค่ะ
ไอ้กวง
ไอ้คุย
ไอ้กล้วย คนเรื่อง
เอาบอกคนกัน เหมือนกูเลย
ไปนะไม่เป็นอาหารนะ
ไปเป็นอาหารในเมือง
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
กูแน่เลย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรฉากนี้ จะพาทุกท่าน มาพบ กับเราบรรดาแม่ครัว แห่งเมืองไทยปุระ พบกับน้องฟางฟิวเจอร์แมน กราบคารวะรับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยคุณนุ่นพี่สาวดาวร้าย พงษ์พัฒน์ พร้อมด้วยคุณอรชรร้อยชุดครับน้องแนนน้องดาวน้องตองน้องเป๊กนะครับน้องเซเว่น
แม่สาววิไล หน้าหวาน หน้าที่ของฉันทำครัวทุกคนต่างรู้กันทั่วหน้าที่ทำครัวทหาร วันนี้ฉันมี เรื่องใหญ่เรื่องอะไร มีทหารใหม่ เข้า นี่ดูหรือเปล่า ทำคง ทำไง โอ้โห จะแอบไปดูทหารใหม่เพราะกลัวจะไม่ทันการ หรือเปล่า
ก็มัวแต่พูดกันอยู่นั่นแหละ
ทำไม
ถ้าเป็นไปได้นะลบสุคนคิดว่า
เดี๋ยว อะไรนะ
รถสุคน
หน้าเหมื
มัว ทำไม
อนรถบัส
ดีอย่าชนแม่งเลย
ก็มันใช่หรือเปล่าซาเล้ง
กลับบ้านครับ
เนี่ย
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฝนตก มา
ถ้าเป็นไปได้นะอย่าเสียเวลาเลย
ว่าไง
ร้านใจขอบคุณครับ
ฉันอยากไปดูเขาคัดเลือกทหารคนหล่อๆทั้งนั้นเลยอะ
ขอบคุณครับ
เธอเนี่ยนะจะไป
ขอบคุณมากครับ
ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง
ไปเถอะนะ
ยอดของฝั่งนะครับที่ให้ลุงป๊อกนะครับขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ พี่จะไปได้ยังไงถ้าเกิดเจ๊มาจะทำยังไง
เนี่ยจะมากจะน้อย
เจ๊ไม่ต้องพูดถึงถ้าเจ๊มาเราค่อยแก้ปัญหากัน
ดอกกุหลาบเลยตลอดเลยไง
ถูกต้อง
ตอนนี้รออะไรอย่าไปหาผู้ชายกันได้เลย
เออ งั้นรีบไปกันเลยค่ะ
ฉันอยากเห็นน่ะ
ไป
ไปเร็ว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 
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คนเป็นพัน
จะไปไหน
พบกับนางเอกเจนจีราน้ำเพชร
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว
กล่าวคำว่ารับใช้กับพี่น้องด้านหน้าเวที
อย่าพูดถึง
รับบทเป็นแม่ครัว
จงหยุดเดี๋ยวนี้ เลยนะหยุดไร้สาระได้แล้ว
โอ๊ยเจ๊ ใจเย็นค่ะ
เฮ้ยโหเจ๊
เจ๊ใจเย็น
เจ๊
เจ๊ใหญ่เจ๊ต้องหัวหน้าแม่ครัว
อย่าทำตายอสอแววเพราะเรารู้แก้วจึงมากัน
ขอบคุณครับ
พวกเธ
ขอใจแทนคำขอบคุณ
อเป็นกุล สตรี ที่มีหน้าที่ในครัว
จ้าค่ะ
มัวแต่คิดอยากมีผัว เสียจนเนื้อตัว สั่นถ้าทำตัวดีมีราคา คงมีคุณค่า สำคัญ
โมโหโกรธ
ทำอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่เท่าไหร่นะเด็กๆนะไม่เท่าไหร่แต่คนที่มีอายุแล้วเนี่ย
อาชอนมึงก็คุยกับเขาสิ
มึง อย่ามาโยนให้นะ
โอ๊ย
เพียงแค่28 เอง
โอ๊ยชุดเหลืองกูปีเดียวกับมึงเนาะปีเดียวกันคันหู
เจ๊
มาว่ากูแก่
เนี่ยเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่าพูดถึงเจ๊เป็นไงทีนี้จะไปดูได้หรือเปล่าเนี่ย
ขนาดอย่าเกียร์เอง
คุยเลย
เจ๊ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยรถทุกคนขอสักวันเถอะนะ
ฝนยิ่งตกหนักลงมาใหญ่เลยฝน
นี่ได้ยินหมดแล้วรู้ด้วยว่าจะไปไหน รู้ด้วยว่าจะไปไหนจะไปดูทหารใหม่ใช่ไหมฮะ
ก็จะไปดูคันเลือก ทหารหน่อยอะค่ะ
ใช่ จะไปดูแค่นั้นเองอะ
ขอดูหน่อยนะหญิง
เจ๊ คือจริงๆแล้วอะ
หยดอีกแล้วครับ
ไม่ยอมนะคะไม่ได้นะคะพวกเดี๋ยวมันเสื่อมเสียแม่ครัวอย่างเรานะคะเจ๊ตาย
ก็ไม่อยากจะให้ไปหรอก
โอ้โอ้โอ้สารแหน่
อยากจะไปให้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ปล่อยไปสิคะจริงๆอะไปเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเนาะไปดูเฉยๆเผื่อจะมีแม่บ้านมา
ใช่ ใช่เผื่อว่าจะมีคนมาสมัครเป็นแม่ครัวนะจ๊ะจะได้ไปช่วยเขานะเรื่องนะจ๊ะ
อ๋อจะได้ช่วยเขาเลือกเผื่อจะมีคนมาสมัครแม่ครัว ถ้าอยากไปวันนี้ฉันจะอนุญาตให้แค่วันเดียวนะแล้วแต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ล่วงหน้าไป
นี่แล้วรีบกลับมาให้ทำกับข้าวด้วยนะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องกองพัน ช้างเฮี้ยนจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการ
ดีดีชื่อดี
เป็นทหารไม่ได้
เหมาะสมเฮ้ยไอ้นี่เป็นน้องชายของแม่ทัพอัคนีเหรอเนี่ย
พี่พระสุธา
อ๋อพี่วัฒนาอ๋อจำพี่คนเนี่ย หยอกหยอก เป็นน้องชายของใครนะ
สุธา
ว่าหนาคุ้นเฮ้ย ไอ้นมไอ้นมเอ้ยมานี่มานี่มาข้างหน้าเลย ไหนไหนหมายเกณฑ์
นี่ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
วายุครับ
วายุเหรอ ชื่ออะไรนะ
วายุครับ
ชื่อวายุ เฮ้ยนี่เป็นน้องชายของแม่ทัพอัคนีเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผมเป็นน้องชายของพี่อัคนี
ว่าง่ายๆอยากจะรับใช้ชาติเหมือนพี่ชาย
ก็เห็นว่าหมายเกณฑ์มีชื่อผมด้วยและผมก็อยากเป็นทหารอยู่แล้ว
ดีแล้วเราเกิดเป็นลูกชายเราต้องรับใช้ชาติ
เพื่อนผมก็นี่นะ
ไอ้หนุ่มไอ้ชุดเขียวเนี่ย
ผมครับ
แล้วทำไมรูปร่างมึงชอบกลวะเฮ้ย
ทำไมครับ
มัน
นี่ผมแข็งแรงนะครับ
อะไรนะอะไรนะ
ผมแข็งแรงนะครับเห็นแบบนี้ครับผม
แข็งแรงอ่ะ ไหนไหนหมายสารมาดิ
นี่ครับ
หมายสารไหนหมายเกณฑ์จ้า หมายเกณฑ์
ใครพูดอยู่วะมึงอย่าเสือกกูไม่ได้คุยกับมึง
จ่าจิตใจเร่งร้อนแล้วพักเนี้ยจ่านี่เป็นอะไรกับทนายเปล่า
ผมเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ ชื่อนายนาทีครับ
ดีดี ชื่อนาที
ครับผม
และคนนี้มีหมายเกณฑ์เปล่า มีเปล่า
ชื่ออะไร
มีชื่อเปล่าชื่อมีหมายเกณฑ์เปล่า
ไม่มี
ทำไมมีแล้วมาทำอะไร
อยากเป็น
อยากเป็นทหารและชื่ออะไร
ป๊อก
ชื่อป๊อกครับ เพื่อนเรียกว่าอะไร
ป๊อก
เพื่อนเรียก
เด็กกับมันไม่เท่าไหร่นะมึงกระซิบ
ไอ้กระซิบอะไรมันเพื่อนผม
เพื่อนมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยเสื้อเขียวแล้วก็ไอ้ชุดแดงนี่หมายเกณฑ์อ่ะอยู่ไหนมานี่เลยเร็วๆเข้า
เดี๋ยว จากไอ้นี่ก็ไม่มีหมายเกณฑ์
เอาถ้าไม่มีหมายเกณฑ์มาเลยมีเปล่า
มีครับ
ไหนหมายเกณฑ์มึง
ครับนี่ครับ
นี่หมายเกณฑ์มึงเหรอ
ครับผม
แล้วทำไมตัวหนังสือจางขนาดนี้มึงเอาไปเช็ดอะไรมาเนี่ย
ไม่ได้เช็คอะไรครับฝนมันตกครับนะดูสิเนี่ยรถนายรถสุคน
ชื่ออะไรนะ
นายรถสุคน
นามสกุลอะไรมันจางอ่านไม่ออก
คนครับ
นายลุสุคน ชื่อนามสกุล
คนครับ
คนครับโอเคเก็บไว้เก็บไว้อ่ะแล้วของเราอ่ะ
ผมไม่มีหมายเกณฑ์ครับ
อ้าวไม่มีหมายเกณฑ์แล้วมาทำไงอ่ะ
ก็จับใบดำใบแดง
อยากจับใบดำใบแดง
ใช่
และไอ้ชุดเขียวอ่ะ
เพื่อนกันมา
อ๋อเป็นเพื่อนกันเอางี้เลยดีกว่าเดี๋ยวจ่าให้จับใบดำใบแดง